สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้นะคะจะมาสาธิตแล้วก็สอนขั้นตอนการที่เราจะมีการอัปเดต Rametron เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ อย่างถูกต้องตามที่ทีมพัฒนาได้แนะนำนะคะ ก็คือเราจะต้อง uninstall Rametron เวอร์ชัน สี่ หรือเวอร์ชันก่อนหน้านั้นหากบางท่านยังอยู่ในเวอร์ชันที่เก่ากว่านั้นนะคะ หลังจากที่ uninstall แล้วเราถึงจะไปดาวน์โหลดตัว Rametron ตัวใหม่นะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของเราก็จะสาธิตให้ดูดังนี้นะคะ นี่ก็คือ เข้าไปที่หน้าจอของเรานะคะอันนี้คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ คลิกเข้าไปที่ setting ตรงนี้นะคะ นี่คือ setting ไปที่ setting ปุ๊บท่านก็จะหาคำว่า apps คลิกเข้าไป พอเจอแอปแล้วนะคะ ท่านอาจจะไล่ลงไปหาแอปก็ได้ หรือว่าท่านจะใช้การ search จากตรงนี้เลยพิมพ์คำว่า Rametron นะคะ ก็จะขึ้นมา Rametron เดิมที่อยู่ในเครื่องของท่านตอนนี้จะเป็นเวอร์ชันสี่ พอขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านก็กด uninstall ตรงนี้นะคะ ยืนยันค่ะว่าถอนการติดตั้ง หลังจากที่ถอนการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยืนยันนะคะว่าให้ถอนการติดตั้งให้เรียบร้อย กดถัดไปเรื่อยๆนะคะ รอสักครู่เดียวค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ นี่คือขั้นตอนที่ทีมพัฒนาได้แนะนำนะคะสำหรับบางท่านที่ได้เข้าไปทดสอบในการอัปเดตผ่านทางตัวหน้า Rametron เลยที่มีขึ้นมาว่าให้ท่านอัปเดต หากเครื่องไหนที่สามารถทำได้ก็ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เป็นฝ่ายทีมพัฒนาก็ได้แนะนำขั้นตอนมาว่าการที่เราได้ uninstall การล้างออกไปการถอนการติดตั้งเวอร์ชันเดิมออกไปก็จะดีที่สุดตรงนี้นะคะ ก็ก็บอกว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วการถอนการติดตั้งเราก็กด finish นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะไม่มี Rametron อยู่ในเครื่องของเราแล้วนะคะ Rametron ก็จะหายไปแล้ว นี่คือขั้นตอนของการ uninstall นะคะ ต่อมาเราก็จะเข้าไปดาวน์โหลด Rametron ตัวใหม่ค่ะ ลงมา เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท แพนโดโปรเจกต์ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ จากนั้นก็เข้าไปตรงนี้นะคะ get now หลังจากนั้นท่านก็เลือกในระบบปฏิบัติการของท่านนะคะ ว่าเป็น Windows เป็น Mac Mac โอ เอส เป็น Linux ก็ตามแต่นะคะ เราก็เลือกที่จะดาวน์โหลด Rametron ของเรานะคะ ตรงนี้จะบอกไว้แล้วนะคะ ที่ข้างหน้าเว็บไซต์ของเราว่าเป็น Rametron วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ที่มีการปล่อยออกมานะคะ สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้เราก็ลองสักครู่หนึ่งถ้าความเร็วเน็ตของเราดีเห็นไหมคะ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีในการที่จะดาวน์โหลด Rametron สี่จุดหนึ่ง ลงมาในเครื่องของเรา นี่คือเว็บไซต์ของเรานะคะ เข้ามาเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แพนโดโปรเจกต์ ดอท โอ อาร์ จี เข้าไปนะคะ ดาวน์โหลด ตรงนี้ก็จะมีเวอร์ชันต่างๆ ให้ท่านสามารถที่จะเลือกได้ตามระบบปฏิบัติการของท่าน ส่วนนี้ก็แนะนำให้เราต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ให้เร็วเพื่อที่ท่านจะไม่เสียเวลาในการรอ แล้วก็ทำให้ระบบสามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เหลือเวลาอีก ยี่สิบ วินาที เราก็จะติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เป็นสิ่งที่พวกเราต้องเรียนรู้ แล้วก็คุ้นเคยกัน สิบห้า วินาที สักครู่นะคะ อันนี้ก็ทำให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ ก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ยากเลย ทำได้แสนที่จะง่ายดายนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดลงมาที่ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงต่อ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะ ก็คลิกขึ้นไปเปิดขึ้นมานะคะ โอเค พอเปิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราจะเจอเหมือนทุกๆครั้งเลยก็คือคอมพิวเตอร์เขาจะถามเราก่อนนะคะว่าไม่ให้ไม่ให้รันโปรแกรมนี้หรือเปล่า หรือว่าอนุญาตให้รันได้ เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ more info ดูข้อมูลมากขึ้นสักนิดซิ แล้วเราก็บอกว่า run anyway นะคะ ให้ดำเนินการต่อได้เลยหลังจากนั้นโปรแกรมก็จะเริ่มรันนะคะ การติดตั้งในเครื่องของเรา ท่านสามารถเลือกได้สองแบบคือใครก็ตามที่ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ หรือว่าเฉพาะเราแต่เพียงผู้เดียวก็อันนี้สามารถที่จะเลือกได้นะคะ หลังจากนั้นก็ install หรือว่าติดตั้ง ตรงนี้ก็ใช้เวลาอีกแป๊บเดียวเช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราตรงนี้ก็ให้เรารอสักครู่หนึ่ง หน้าตาของเอ่อข้อความต่างๆที่เด้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับระบบปฏิบัติการของเราขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ขึ้นอยู่กับรุ่น แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นข้อความคล้ายๆกันว่าเราจะอนุญาตให้ Rametron run ไหม ถ้าเราไปติ๊กว่า don't run หรือ not allow หรืออะไรที่มีข้อความเหล่านี้ขึ้นมา ภาษาไทยก็อนุญาตนะคะ หรือไม่อนุญาตทำนองแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีผลทำให้หลายคนพอเราไปติ๊กผิดได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะกำลังรันละกำลัง install หรือว่าติดตั้งลงไปในเครื่องของเราค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเอง ก็จะมีหลายชั้นนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็ complete Rametron setting เราก็กด finish โอเค กด yes ตรงนี้นะคะ Rametron ก็มาอยู่ที่เครื่องของเราเรียบร้อยแล้ว เรียกกลับขึ้นมาดู ว้าว นี่คือโฉมหน้าของ Rametron เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เรามาดูซิว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง Dashboard นะคะ เขาก็ถามว่า current job active ตอนนี้นะคะ มีงานอะไรที่เราช่วยกระจายสัญญาณอยู่หรือเปล่า ยังไม่เริ่มนะคะ no เหมือนเดิม Rametron ไอ ดี Peer ไอ ดี นะคะ ยอด stake amount ทดสอบดูหน่อยซิว่าระบบจะดึงข้อมูลเก่ากลับมาหรือเปล่า เห็นไหมคะ เรียบร้อย ดึงข้อมูลเก่ากลับขึ้นมาในยอดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เราก็ดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็ออนไลน์มาแล้วค่ะ นี่คือ Rametron สี่จุดหนึ่ง ของพวกเรานะคะ เราก็มาดูกันเลย Dashboard Pando News นะคะ Status Peer นี่นะคะ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด My Referral ตรงนี้นะคะ Share Referral Code ส่งไปยังผู้ที่ท่านแนะนำให้ activate ใหม่นะคะ เราก็จะได้รับค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอด stake ใหม่นะคะ โอเค Proof of Network นี่มาแล้วนะคะ หัวใจ Heartbeat Status สีเขียว เต้นละต่อเนื่องเลยนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่จะปิดเครื่อง install ก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เครื่องก็เดินต่อ ไหนลองดูซิ refresh ดูสักนิดนึง อันนี้เครื่องเดินต่อ ไม่มีกระตุกเลยนะคะ ก็มีความต่อเนื่อง ต่อมานี่เลยนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ proof of engagement เห็นไหมคะ ช่วยกระจายสัญญาณให้กับ Pandojo หรือยังนะคะ ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นในการทำงาน โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ดูซิว่า check for update เขาก็ตอบว่าคุณอัปเดตสุดๆไปเลยวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ง่ายๆแบบนี้ทุกท่านลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถทำได้ เดี๋ยวจะมีการสอนอีก step หนึ่งสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาจริงๆ เราจะสอนท่านในการที่ล้างทั้งเครื่องเลยนะคะ ล้าง Rametron ลบ ipfs ไฟล์ แล้วก็ลงใหม่เลย แต่ส่วนนั้นจะต้องทำอย่างระมัดระวังด้วยการที่ท่านต้องแน่ใจว่าท่านมี Recovery Key หรือกุญแจกู้คืนข้อมูล Rametron สำหรับท่านที่ไม่มีปัญหาทดสอบการทำแบบนี้ตามปกติเลยคือ uninstall เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ หลังจากนั้นก็ install เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ลงไปในเครื่อง เปิดกลับขึ้นมาทุกอย่างจะกลับเข้าสู่โหมดปกติของเราเรียบร้อย แต่สิ่งที่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้เลยนะคะ current job active จะมีเกิดขึ้นในเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ